กะหล่ำปลีต้านมะเร็งได้ เราควรรับประทานสุกหรือดิบ ในคลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวของกะหล่ำปลีเองทำไมถึงสามารถต้านมะเร็งได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่ากะหล่ำปลีนะครับเขาจะมีสารอยู่ 2 ชนิดครับ สารแรกเรียกว่าซัลโฟราเฟนนะครับ และกลูโคซิโนเลตซึ่งเป็นสารที่สามารถต้านมะเร็งได้ครับ แล้วทานกะหล่ำปลียังไงล่ะ ถึงจะสามารถต้านมะเร็งได้ คำตอบก็คือเราควรที่จะรับประทานแบบดิบครับ การรับประทานดิบนะครับ จะมีสารซัลโฟราเฟนนะครับอยู่ครบถ้วนนะครับ เพราะว่าตัวเอนไซม์ในการที่จะสร้างสารตัวนี้ขึ้นมานะครับ จะไม่ถูกทำลายจากความร้อนครับ แต่ถ้าหากจะทานสุกทานได้ไหม และยังคงต้านมะเร็งได้หรือเปล่า ทานได้ครับ แต่ปริมาณของซัลโฟราเฟนนะครับ จะมีปริมาณที่ลดน้อยลงครับ เนื่องจากความร้อนนะครับ เข้าไปทำให้สามารถที่จะสร้างสารตัวนี้ได้น้อยลงครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าหากใครอยากจะทานสุกนะครับ ก็สามารถทานได้ครับ แต่อาจจะต้องทานในปริมาณที่เยอะครับ และใครนะครับที่ชอบทำสุกๆนะครับ มันก็มีอีกวิธีหนึ่งที่แก้ไขได้ครับ แต่ก็ยังไงก็ไม่เท่ากับการทานดิบนะครับ ก็คือใช้ความร้อนให้อย่าสูงมากนักครับ